คันนี้มันปีอะไรวะ2023
อันนี้มัน2024 เพราะว่ามันเป็นในนี่
DPF นะ
DPF
2024 Toyota Fortuner Legender
อันนั้นช่องคุณครับ
โอเค
<laughs> อันนี้ช่องผมครับ
โอเคครับ
carsideteam ครับ ตอนนี้อยู่ใน Fortuner Legender ในตัวปี 2024 เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องสเปค Euro 5 ละ และแน่นอนวันนี้อยู่กับ buddy นั่นก็คือตะก้าวแห่ง thaidriver นะครับ
ครับผม
จริงๆ คลิปนี้เนี่ย ผมใช้คำว่าอาจจะเป็นการ recap เพราะว่าตัว Fortuner Legender เนี่ยในช่อง carsideteam เราเคยรีวิวไปละซึ่งก็เคยแล้วใช่
เคยแล้วใช่ไหมเคยรีวิวใช่ไหม ไม่ต้องพูดถึงจบ
ใช่ดัง
<laughs>
ก็พูดให้เขาหน่อยสิเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะตัวเครื่องสเปค
อ๋อ
Euro 5 เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ต่างจาก Euro 4 มากนัก มีก็แค่ตัว DPF เฉยๆ
DPF กับการจูนเครื่องนิดหน่อยจูนหัวฉีดนิดหน่อยแต่ว่าทุกอย่างสเปคก็เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ แล้วก็มีอุปกรณ์ปรับนิดหน่อย อย่างเช่นจอเครื่องเสียงที่ต่อ CarPlay แบบไร้สายได้แล้ว
หัวลาคอน
ใช่ ก็จอเหมือนกันเลย
อืม
ยกมาเหมือนกันเลย แล้วก็มีแค่นี้แหละ
ใช่
<laughs> ที่รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลง แต่ก็นั่นแหละ ประเด็นก็ตามหัวคลิปอะครับ รถขายมาก็ปีนี้ก็10 ปีพอดี ทำไมยังขายดีอยู่อะ
ก็เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับหนึ่งอันดับสองที่แข่งขันกับคู่แข่งเขาอย่าง
Toyota Fortuner
MU-X ที่เชือดเฉือนกันมาโดยตลอดแต่ไม่เคยร่วงเลย
ใช่
ใช่
ซึ่งเอาจริงๆแล้ว มันมหัศจรรย์ตรงที่ยอดจดทะเบียนปีที่แล้วอะ
อืม
ทั้ง Isuzu mu X และ Toyota Fortuner เท่ากัน
ใช่
คื
เท่ากันแบบกระทั่งตัวเหล็กหลักหน่วยอ่ะ
อเอาจริงๆเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะปกติอ่ะจะต้องเฉือนกันหลักหน่วยก็มีก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลักสิบก็ได้ก็มี
หลักสิบก็ได้
แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่บางเดือน Isuzu นำบางเดือน Toyota นำแต่สุดท้ายจบที่
เท่ากัน
เป็นเรื่องที่ ประหลาดมาก
อืม
โอเคยอมรับว่า Isuzu mu X มีการ minor change ในรอบ 4 ปีเลยก็ว่าได้ แล้วก็น่าสนใจตัว
อืม
Product มันก็มีความสดใหม่ ซึ่งก็เป็นปกติ ในขณะที่ Toyota Fortuner เองก็มีการปรับสเปคในเรื่องของ Euro 5 อย่างที่เราบอกไป
อืม
วันนี้ที่เราขับกันจะเป็นตัว Legender 2.8 ขับ 4
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดของกลุ่ม Line Up Legender ละ เพราะถ้าขยับขึ้นไปอีกก็คือ GR Sport ละ
ใช่ใช่
แต่ถ้าแล้วถ้าเราไล่กัน
ไล่ง่ายๆ Leader S ตัวเริ่มต้นจ๋าเลยไม่มีอะไร Leader ตัว 4x2 และก็ 4x4 ไม่ต้องมาตัวย่อเอาว่ามันมีแต่เครื่อง 2.4
ใช่
แค่นั้นแหละแล้วก็ขยับไปเป็น Legender 2.4 2.8
ก็มีทั้งขับ
อ่า
2 ขับ 4 ก็เป็น 4 รุ่นย่อย
ใช่
แล้วก็มา GR Sport ก็ราวๆ 9 รุ่นย่อย
ก็นับเป็น PPV ที่มีลาบเยอะสุดแล้วในไทยนะเวลานี้
แล้วก็ราคาครอบคลุม กว้างด้วยนะ สตาร์ทกันตั้งแต่
อืม
1.2 ล้าน จบที่ 1.9 ล้าน นี่คือ PPV ที่มี
ใช่
ราคา
แกปที่กว้างสุดแล้ว
กว้างสุดแล้วในตลาด ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ยอดขายของ Toyota Fortuner ยังคงเป็นอันดับหนึ่งเพราะตัวเลือก
ถูกถูก
เพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะหลายคนก็อาจจะไม่ได้ต้องการเรื่องของออปชันอย่าง Legender ก็จะมี Toyota Safety Sense มีกล้องรอบคัน มีไอ้นั่นไอ้นี่นี่นู่นเยอะแยะมากมายแต่สำหรับบางคนมองว่าบางออปชันบางอย่างก็ไม่ได้จำเป็น
อืม
Safety Sense บางอันก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ก็ใช้ Leader ไปมี Blind Spot ก็พอกล้องมองหลังก็พออะไรประมาณนี้บางคนก็จะมองอย่างนี้
อืม
หรือบางคนมองหารถ7ที่นั่งเฉยๆก็พอ
ใช่ใช่ก็อยู่ที่โจทย์
ซึ่งอยู่ที่โจทย์การใช้งานเอาเป็นว่า มันค่อนข้างครอบคลุมมากๆในแง่ของตัวรถ แม้ว่าอุปกรณ์ถ้าเราก็ว่ากันตรงๆ มันก็มีบางอย่างที่เริ่มจะเขาเรียกว่าไงดี
ถึงอายุมัน
ใช่ถึงอายุมันอย่างเช่น
Auto Brake Hold Activated
ใช่
นะก็แต่ก็ไหลนะเรื่องนี้สุดๆ
<laughs> โอเคเบรกมือโยกเนี่ยที่หลายคนจะบ่นกันแล้วก็เอาจริงๆผมได้มีโอกาสคุยกับคนรอบตัว
เออ
ก็มีเขาถามนะอยากได้รถ7ที่นั่งแนวแบบพวกแบบ Fortuner Mu X อะไรประมาณเนี้ย ผมก็อยากได้ Fortuner นะแต่ผมติดอย่างเดียวคือเบรกมือ กลายเป็นว่ามันก็มีผลต่อการ
การตัดสินใจถูกต้องใช่ใช่ใช่เบรกมือไฟฟ้าเบรกมืออะไรต่างๆแล้วกระทั่งออปชันเนี่ยมันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนซื้อในทุกวันนี้
เลือกซื้อรถไปแล้วอ่ะ อืม
แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดถ้าคุณจะบอกว่ารถทุกวันนี้ เป็นรถที่ถูกเลือกโดยออปชันผมว่ากับ Fortuner ไม่ใช่เพราะ Fortuner เนี่ยมันจะมีผมว่ามันมี3
ไม่
point หลักๆ3ข้อหลักๆเลยที่เป็นโจทย์ให้ลูกค้าได้ซื้อ
อืม
1คือภาพลักษณ์
ใช่
ภาพลักษณ์คนซื้อ Toyota Fortuner เนี่ยมีตังค์
ใช่
หรูสสอบต
อืม อืม
ขับต่างจังหวัดนี่คือแบบใครมีนี่รวย
คนมอง ใช่ใช่
คือต่อให้คุณจะซื้อตัวเริ่มต้นแต่มันคือ Fortuner
อืม
คนที่มองภาพมันก็คือมันคือ Fortuner
ใช่
ข้อที่2ความน่าเชื่อถือความน่าไว้วางใจในเรื่องของแบรนด์
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงความน่าเชื่อถือเรื่องของเครื่องยนต์แก๊สคือเราจะไม่ต้องกังวลว่ามันจะไปบล็อกกลางทาง
อืม
นะครับส่วนอีกข้อสุดท้ายของคนซื้อ Fortuner เลยผมถามพี่เลย
อืม
ถ้าคนซื้อ Fortuner
อืม
มาตั้งแต่ Gen 1มาในปัจจุบันก็จะซื้อไหม
อืม ก็ยังซื้อ
แล้วในขณะเดียวกัน คนที่ซื้อรถที่เป็น Fortuner คือต้องการเรื่องเครื่อง
อืม อืม
และยิ่งตัวที่มันเป็น GR Sport 224 แรงม้า
อืม
อย่างที่เรานั่งอยู่ตอนนี้คือ 1 GD STV Euro 5 204 ม้า
อ่า
500 นิวตันเมตร
อืม
ขับแล้วเนี่ยสิ่งที่คนขับแล้วคนชอบคือคันเร่ง
ใช่
มันตืดมันตึงขับแล้วเฮ้ยอย่างน้อยอ่ะ รถมันเป็น PPV อ่ะแต่มันดูกระฉับกระเฉง
อืม คือเอาง่ายๆนะมันเป็นรถที่ ติดตีนน่ะถ้าพูดภาษาขอโทษนะแต่ว่ามันเป็นคำที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วอ่ะ
เข้าใจง่าย ติดเท้าติดตีนขับง่าย
ติดตีนขับง่ายพลังมาเร็วเพราะว่าเอาจริงๆเครื่อง
อ่า
GD เนี่ย 2.8 เนี่ยไม่ว่าจะ204แรงม้าหรือ224แรงม้าเนี่ยสิ่งที่รู้สึกได้อย่างหนึ่งคือ power band ที่มันจะมาช่วง 2,000 รอบขึ้นไป
จริงๆไม่ใช่จริงๆมาตั้งแต่พันพันห้าพันหกพันเป็น 1,600 1,700ด้วยซ้ำ
มันเป็น เอาจริงๆต่ำกว่านั้น 1,800 อ๋อพัน ประมาณนั้นประมาณนั้น
ถ้าเราสังเกตได้อะเราจะดูตั้งแต่ตอนออกตัวหรือขึ้นเขานะ
เนี่ย
เนี่ยเราจะแซงปุ๊บ เนี่ยแล้วมันไปอันนี้มันไปด้วยม้าละพอรอบ drop มาก็เป็น torque เสร็จแล้วก็ลากมาด้วยม้า
เนี่ ยไหลแล้วล่ะ
ซึ่งประเด็นคือถ้าเราดูจากกราฟอ่ะคือ torque กับม้ามันมาสัมพันธ์กันพอดี
ใช่
มันทำให้ไปต่อเนื่องทั้งๆที่เป็นรถเทอร์โบเดี่ยว
และเกียร์จริงๆแล้วก็เป็นเกียร์6 speed นะ
ก็คือ Aisin เกียร์เดิมทั่วไป
คือ โอเคในคู่แข่ง PPV ด้วยกันเนี่ยเขาก็จะมีเกียร์8 speed บ้าง 10 speed บ้าง 7 speed บ้างซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะในแง่ของการใช้งานคือถ้าเกิดคุณจะดูแค่สเปคกระดาษอ่ะเอาตรงๆมันตอบไม่ได้หมดนะ
8 speed 10 speed 6 speed เออ ใช่
ต้องขับมันถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงโอเคตัวเลข0ถึง100เราก็คงจะขึ้นแล้วก็อ้างอิงมาได้ข้อมูลตัวเลขที่เรา test กันทั้งตัว GR Sport แล้วก็ตัว Legender ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นข้อมูลให้ดูว่าเป็นอย่างไรแต่ก็ต้องยอมรับนะจุดหนึ่งในเรื่องของพละกำลังเนี่ย
อ่า
โตโยต้าก็ถือว่ายังคงความโดดเด่นอยู่สืบทอดเจตนารมณ์ตั้งแต่ 1 KD FTV มาจนถึง 1 GD FTV
อืมอืมใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันก็ยังเป็นจุดเด่นของโตโยต้าอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
แต่โอเคในเรื่องของ Modify เราก็ว่ากันตามตรงนะ GD อ่ะมันจะซับซ้อนกว่า KD
อืม
อันนี้ก็ว่ากันตรงๆแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดปลายทางก็เหมือนกันก็คือเรื่องของพละกำลังนี่คือโตโยต้าไม่กัก
แล้วก็เรื่องของความทนทานเครื่องยนต์มันก็ค่อนข้างจะโอเค อย่างตอนเนี้ยทำไมโตโยต้ายังใช้6 speed อยู่ใช่ไหมโอเคมันเป็นรุ่นที่ยังเป็นโมเดลที่ลากใช้เกียร์นี้มา
อืม อืม
มันไม่สามารถจะมาเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ได้เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานเราไม่รู้ว่ามันจะปรับตอนไหนอะไรยังไงในตลาดตอนนี้รถที่มีเกียร์เนี่ยขั้นต่ำสุดของเกียร์ก็6
อืม
speed แล้วแหละ
อืม
6 speed 7 speed 8 speed แล้วก็10 speed
อืม
แล้วในวันนี้คือเอ้ยมันมี9 speed ด้วยถ้าเรานับ PPV คันใหม่ที่เพิ่งจดไปอย่างรถ Great Wall Motor อย่างนั้นนะ
อ่า
นั่นไป9 speed ก็ครบเลย6 7 8 9 10แต่ทีเนี้ยในเกียร์6
อ่า
speed ตอนเนี้ย Aisin เนี่ยคุณอาจจะมองว่ามันมีแค่6เกียร์คนอื่นไม่กี่เกียร์แล้วไม่รู้แต่ว่า มันทน
มันทนแต่แล้วก็การทำงานก็ไม่ได้แย่นะ
ไม่ได้แย่คือมันให้ความนุ่มนวลได้แต่เวลาจะแซงก็เรียกกำลังเนี่ยเกียร์ก็ถือว่าตื้อใช้ได้เลย
เอาจริงๆ เนี่ย มันไม่ให้ลบ
มันเป็น safety ครับถ้ารอบไม่ถึง
เนี่ย
เนี่ยมันก็จะเป็นเกียร์ที่ได้ใช้งาน
บวกลบ ใช่ บวกลบก็ไม่แย่เอาจริงๆ
มันจะเป็นเกียร์รูปแบบของ sequential ที่จะไม่ยอม shift up ก่อนมันจะลากไปจนกว่าจะถึงรอบที่มันควรจะเปลี่ยนขึ้น
เนี่
save เกียร์
ยอันนี้คือเกียร์4แล้วก็อยู่ประมาณ 3,000 รอบโอ้แต่เข็มความเร็วนี่ไหลไปเรื่อยๆเลยนะ
ใช่แล้วนี่เราขึ้นเนินนะ
โอ้ แรงบิดก็เอาจริงๆก็ไม่ได้แบบว่าขี้หมูขี้หมานะ500 นิวตันเมตร
มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ลูกค้าซื้อไงเพราะสุดท้ายอ่ะอย่างค่าจะมีแรงม้ามากกว่าน้อยกว่าไม่รู้มีเกียร์มากกว่าไม่รู้แต่ feel การขับเร็วช้าไม่รู้แต่ feel มันได้
ใช่
ขับในเรื่องความสนุกขับได้แต่คนขับ Fortuner คนใช้ Fortuner มันดู grand จริง มันดูภูมิฐาน
อ่ะจริง
มันดูคนขับแล้วใครขับ Fortuner เนี่ยดูดี ภาพลักษณ์ล้วนๆ
คนมองอ่ะเขาไม่ได้สนในเรื่องของรุ่นย่อยด้วยซ้ำนะเขามองแค่ว่าโอ้ยนี่คือ Fortuner
ถูกต้อง นี่ Fortuner
เคมันก็เป็นสิ่งที่ Toyota มันยังคงทำได้ดีอยู่แล้วจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าตัวรถอ่ะมันถูกบิวมาตั้งแต่ generation แรก
ใช
แล้วมัน success มาตั้งแต่
่
generation แรกพอมา generation ที่2มันก็เหมือนได้ต่อยอดอีกมากขึ้น
ถูกต้อง ยิ่งจำได้เลย มีเพื่อนก็รุ่นน้องอะล่ะ มีเป็นคนแรกที่ออกในจังหวัดแล้วก็ในเขตนั้นเลย แล้วทุกคนพูดในเสียงเดียวกันเลยว่าถ้าใครออก Fortuner ในตอนนั้นใครได้รถเร็วคนนั้นถือว่ามีตังค์มาก
ใช่
เพราะว่าในตอนนั้นจำได้เลยเขาให้สิทธิ์กับคนที่ซื้อสด
ใช่
เขาซื้อสดก็คือได้รถเลยไง ถ้าเป็นไฟแนนซ์เนี่ยสมัยนั้นยากมาก ไฟแนนซ์ช่วงนั้นปล่อยยากจริง
อืม
ใครได้รถเร็วนั่นคือซื้อสด
อืม
แล้วใครคือซื้อ Fortuner รวย เพราะมันแพงสุดแล้วในยุคนั้น
ใช่
ในตอนนั้นที่ออกมาเป็น gen แรกที่เป็นเครื่อง KD ใช่ป่ะ
อืม
มันคือรุ่นที่ก้าวข้ามมาจากตัว Sport Rider
อืม
แล้วตอนนั้น PPV มีแข่งกันไม่มี มีก็แค่อย่างมากคือ Everest คือ
มีน้อย กับอีกอันหนึ่ง G-Wagon
ใช่ใช่มิซูจีวากอนมิซูจีวากอนนะไม่ใช่เบนซ์จีวากอน
อืม อ่า ไม่ใช่ Mitsubishi Strada G-Wagon อ่า
สตาร่า ซึ่งก็มีอยู่ประมาณนี้ไม่เยอะ
อืม
แล้ว Fortuner ถือว่าพลิกโฉมทุกอย่าง ในรถพื้นฐานกระบะดัดแปลงเลย เพราะว่า เฮ้ย ไม่ยาวเหมือนกระบะ
อืม
ไม่ทื่อเหมือนกระบะ
อืม
คือรูปทรงทรวดทรงของ Fortuner ยุคนั้นที่ออกมามันเป็นรถที่โหถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคนว้าวมาก อย่าว่าแต่คนอื่นเลย
ใช่
ในยุคเดียวกันตอนนั้นน่ะที่ผมเพิ่งเกิดเลยนะ
อืม
แล้วพ่อกับแม่ก็มอง แต่สุดท้ายพ่อแม่ผมก็ไปจบอีกรุ่นหนึ่งเพราะว่ารอรถนานมาก
อืม อ่า
มันเป็นเพราะออเดอร์ครับ แล้ว Fortuner เขาก็ไม่เข้าเหมือนเขาก็แบบโตโยต้าก็แบบงงอ่ะ
อ่า มันเกินคาดอ่ะมันเกินคาดมาก
ได้ไงวะเออมันเกินคาดก็ตั้งแต่วีโก้ออกตัวแล้ว
อ่า
วีโก้แล้วเปิดตัวมาตัวเตี้ยตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยวีโก้ก็ประสบความสำเร็จจนมา Fortuner มา Fortuner ก็ประสบความสำเร็จอีก แล้ว Fortuner ก็ไม่เคยแผ่วมาจนถึงใน generation ปัจจุบันเพราะตอนนี้ในบ้านเรา
ใช่
Fortuner น่าจะมีแค่2 generation
ใช่
เพราะว่าไอตัว generation ที่แล้วคือมัน minor แล้ว minor อีก จน big มหา minor ก็คือตัวที่เป็นแชมป์
ใช่
ตัว5 speed KD สุดท้ายมาก็เป็นตัวนี้
อืม
ที่เป็น generation ที่ 2 GD ตัวแรก 177 ม้าเกียร์
ใช่
speed แล้วก็มา up เป็น 204 ม้าแล้วก็มามี GR ที่เป็น 224
204 แรงม้า 500 นิวตัน มี GR Sport ใช่ มันก็เห็นถึงพัฒนาการนะ แต่ถ้ามองในเชิงหนึ่งก็คือ Toyota มองว่า Fortuner สามารถเจาะกลุ่มลูกค้าได้มากกว่าและกว้างกว่า คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องการเน้นใช้งานทั่วไป ก็เป็น Leader ก็ได้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วกว่าที่จะเซตในเรื่องของรุ่นย่อยได้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้ที่เป็น minor change รอบแรกอ่ะ ก็ยังไม่มีตัว Leader ออกมา แต่ก็จะเป็นลักษณะก็คือ หน้าตาเหมือน Fortuner คล้ายๆตัว เปิดตัวแรกๆอ่ะ แต่ว่าดีไซน์อาจจะไม่ได้ต่างมาก แต่กลายเป็นว่า
อืม
Legender อ่ะประสบความสำเร็จมาก คนซื้อกันเยอะมาก
ใช่
Toyota เขาก็เลยนำตัวหน้า Legender เนี่ยมาใส่ในตัวถูกตัว 2.4 ตัวล่างๆก็คือตัว Leader ปัจจุบันนั่นเอง
ก็คือตัว Leader ครับ เพราะเดิมทีก่อน Leader จะเป็นหน้าตัวที่เป็นแบบเหมือนตัวเมืองนอกที่เป็นแบบขายในพวกบราซิล
อ่า
หรือแม้กระทั่งเพื่อนบ้านมา
อืม
อินโดมาเลยแต่ว่า เราเนี่ยได้หน้าเนี่ยถือว่าหล่อนะครับแล้วพอกลายเป็นว่า
ใช่
Leader เพิ่มรุ่นย่อย Leader มาได้ล้อ 18
อืม
โอ้ประสบความสำเร็จอีกก็ขายได้ดีอีก
อืม อืม
แล้วเราย้อนกลับไปอีกนะพี่หนาว
อืม
gen แรกถ้าพี่จะจำได้
อืม
มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็น Fortuner เกียร์ธรรมดาขับ 4 แล้วไม่มีราวหลังคาแต่เบาะเป็นเบาะผ้า
บอกกำมะหยี่
ที่ดีมาก
ราคาตอนนั้นจำได้เลย 999,000 บาท
ใช่
นั่นคือราคาเริ่มต้นและเกียร์ธรรมดาด้วยนะแต่ว่าภายในก็จะคล้ายๆเหมือนวีโก้
ใช่ เหมือนวีโก้จะล้นๆหน่อย
แต่ว่านั่นคือตัวใช้คำว่าตัวแร
แร
ตัวแรจริง
เพราะว่า คนซื้อในตอนนั้นก็จะแบบว่าเอ้ยมันมาระดับนี้มันต้องออโต้สิวะมันก็ต้องขับแล้วมันดูสบายสิแต่ในความเป็นจริงคนบางคนซื้อไปแบบ
อืม
ยังติดเกียร์ธรรมดาอยู่ขับ 4ก็มีแต่ต่างกันคือขับ4ในเกียร์ธรรมดาจะเป็น
ก็ชอบเกียร์ธรรมดาอืม
part time
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นแบบเกียร์ออโต้ของตัว Fortuner จะเป็น full time หมดเลย
full time อืม
มาเปลี่ยนเอาก็คือ generation ปัจจุบันที่เป็น part time 2H
อืม
4H 4 low
อืม
ตัวเก่าเป็น full time ซึ่ง full time ก็โอเคขับดีแต่ก็ยุคแรกกินน้ำมันมาก
ใช่ กินน้ำมัน กินน้ำมันกินน้ำมันพอสมควร
ครับใช่ใช่ใช่
แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของราคาขายต่อเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นจุดเด่นของโตโยต้าอยู่ละ
โอ้โห แข็งโป๊กเลย
แข็งมาก
รถปี 2023 ขายมือสองอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นตัว 2.8 Legender 4x4 มี1.5 ล้านครับ
โอ้โหแข็งมาก
ลงอยู่แค่ 2-3 แสนเอง
แข็งมาก
เอาว่ากันด้วยปัจจุบันที่เราถ่ายคลิปกันมันคือปี 2025 ในขณะเดียวกันคือถ้าเราดูรถ
อ่า
2024 2023 ราคาเต็มที่ไม่ต่ำกว่า1.4
อืม อืม
ล้าน
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โตโยต้าเนี่ยยืนยงคงกระพันในเรื่องนี้มากๆโอเคใครจะมองว่าเป็นอะไรก็ตามอ่ะ
อืม
จะเป็นฟิล์มถ่ายรูปจะเป็นโทรศัพท์มือถือยุคปุ่มกดหรืออะไรก็ตามแต่โตโยต้าเขาคงมองในเรื่องของ long term ในการใช้งาน
ถูกครับ
ระยะยาวคือมันไม่ใช่แค่มือหนึ่งอะแต่หมายถึงว่าสมมุติวันหนึ่งที่คุณจะเปลี่ยนรถอ่ะคุณเอาไปขายต่อ คนที่ใช้ต่อก็ยังใช้งานได้โอเคแต่ว่ามันก็จะอยู่ที่สภาพนะคือบางคนอาจจะใช้เต็มข้ออะไรเงี้ยหรือรถองค์กรบางที่เขาก็แบบใช้แบบ
อืม
ถ้าตามสัญญา
สมบุกสมบันน่ะ
มีประมาณสักแสนสองแสนก็ต้อง turn ออกอะไรประมาณนี้ตามสัญญานะแต่สุดท้ายอ่ะ
อืม
เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าโตโยต้าแม่งยังไงก็ยังเหนียวอยู่ ยังเหนียวแบบเหนียวจริงๆมันมีมีมาล่าสุดนี่ที่เป็นเจ้าน้องหมาที่มันทำตาโตคือมันหมายมันยังไงนะ
อย่างนี้ครับมันเป็นมีมของต่างประเทศจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
อ่า
อารมณ์ประมาณว่า เป็นหมาตาเหลือกคือตกใจอ่ะ
อืม
เห็นไฟ Engine Show ครั้งแรกใน 20 ปีตั้งแต่ใช้โตโยต้ามาอะไรประมาณนั้นซึ่งแน่นอนว่าโตโยต้าไม่เคยมีปรากฏการณ์ตรงนี้สำหรับคนหลายๆคนที่ใช้เพราะว่าแบบมันก็มันทนมันไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้มันไม่ค่อยมีพังไงแต่ Engine Light Show เฮ้ย
อืม
เป็นไปได้ไงแต่พอเราคิดอ๋อก็20 ปีแล้วนี่หว่าใช้มานานแล้วอะไรมันถึงจะขึ้น
อ่า มันก็ตามสภาพอายุอะไร
แล้วไงโตโยต้าก็คือโตโยต้าเมืองนอกเนี่ยเครื่องตัว KD ก็ใช้เป็นล้านโลสบาย
อืม
อย่างในบ้านเราเนี่ยสร้างชื่อให้กับแท็กซี่ไง
อ่า
อัลติสโคโรล่าก่อนอัลติสอย่างเงี้ยตัวตั้งแต่
อ่า
AE 100นะโอ้ยใช้ไปเหอะใช้จน
อ่า
ใช้จนเครื่องมันสะดุดมันก็ยังไม่ดับมันก็ยังวิ่งได้อยู่อะทีนี้พอเรารู้ว่าอ๋อโตโยต้าสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อถือได้ เราขับยังไงก็ตามจะรูปแบบไหนก็ช่างแต่ถ้าเราดูแลตามรอบดูแลอย่างเงี้ยดูแลถึงเนี่ยทน
ใช่
แทบไม่มีอะไรจะพังเลย
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นจุดเด่นของโตโยต้ามาโดยตลอดรวมไปถึงที่เราพูดถึงก็คือ Fortuner ตัวนี้
ใช่
ซึ่ง Fortuner ตัวนี้เนี่ย ตั้งแต่เจนที่แล้วมาจนปัจจุบันปัญหาแทบไม่มีเลยใช้ไม่มีอ่ะ
น้อยมากคือมันอาจจะมีแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อ่ะ
คือมัน เอางี้พันคันอ่ะหนึ่งคัน
อืม
ไม่ใช่น่าจะหมื่นด้วยเพราะว่ารถปัญหามันน้อยมากไม่ถึงทุกวันเนี่ย
อ่า
คนใช้โตโยต้า พูดถึงกันเรื่องเดียวเลย
อืม
ไม่เท่าไหร่กันละ
<laughs> ใช่
ขิงกันไม่ได้ขิงกันเรื่องอะไรขิงกันว่าวิ่งกี่กิโลแล้ว
ไม่ได้ขิงเรื่ องภายนอกหรืออะไรนะ
ใช่
วิ่งกี่โลละ
เออ
คันคุณนะวิ่งกี่โลแล้ว
เนี่ย ผม400,000แล้วพี่เท่าไหร่อ๋อผม500,000เลยอันนี้มาผมปึ้งเลย900,000
<laughs>
เอ้ยเจอ Fortuner Gen 2ตัวแรกไอ้ตัว177ม้าตัว 2.8
เออ
มาถ่ายปึ้งเลขไมล์ 999999 เอาแล้วมันล้านกว่าโลแล้วถ้าว่ารถของโตโยต้าถ้ามัน
<laughs>
ODO ถึง 999,999 ปุ๊บมันไม่ run ต่อละ
อ่า
คุณจะวิ่งอีกกี่ล้านโลไม่รู้คุณต้องไป reset เอง
แต่คิดว่ารถที่สามารถถึงในระยะนั้นได้ก็คือ รถที่เป็นพวก fleet อะพวกแบบรถสำนักงานหรือเป็นรถลีมูซีนสนามบินอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนะวิ่งถี่ที่เราขับรถกันเนี่ยสวนทางเจอ leader หนึ่งคันชาวบ้าน leader หนึ่งคันก็มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าลูกค้าที่ซื้อกันส่วนใหญ่ก็ใช้งานทั่วไปหรือต้องการรถ7ที่นั่งซึ่งไม่ได้ใช้เต็มแต่ว่าอย่างน้อยๆก็จุสัมภาระได้
ใช่ใช่ใช่ รถชาวบ้าน เป็น leader อืม
พาที่บ้าน ไปไหนไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ลุยน้ำก็ได้
คืออย่างน้อยไปไม่ต้อง กลัวว่าแบบขับไปปุ๊บเอ้า เฮ้ยเป็นไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นคืออ๋อโอเคถึงที่หมายรู้แต่ว่าโอ้ต้องเติมน้ำมันแค่นั้นแหละไม่ต้องอะไรเลย
เออ ไม่ ได้แวะกินข้าวลิงอะไรอย่างนั้นซึ่ง
ใช่ใช่ใช่มันสบายใจตรงนั้นได้ครับจริงๆ
เนี่ยแหละ แต่ทีเนี้ยเรามาพูดกันว่าพูดถึง generation ปัจจุบันอะไรแล้วทีเนี้ยหลายคนก็คงคาดหวังการมาของ Fortuner Generation ใหม่ซึ่งโอเคตามธรรมเนียมของ Toyota นะครับ Hilux ใหม่เปิดตัวเมื่อไหร่ Fortuner ก็จะเปิดตัวตามอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานเดียวกัน แต่โอเคถ้าเราจะอ้างอิงสิ่งที่สื่อหลายๆเจ้านำเสนอนั่นก็คือว่าใน Hilux เวอร์ชันใหม่เนี่ยหรือ Generation ใหม่เนี่ยเขาจะใช้พื้นฐานจาก Hilux Revo ปัจจุบันเนี่ยแหละแต่มีการออกแบบแล้วก็ งานวิศวกรรมมีการปรับใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนหลายคนก็คงคาดหวังว่าการขับขี่น่าจะดีขึ้นซึ่งโอเคในเรื่องของการขับขี่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเรื่องเครื่องก็ดีเรื่องของเบรกก็ติดเท้ามากขึ้นแต่ว่า point ที่เป็นจุดที่ Fortuner ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นั่นก็คือเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของการนั่งหรือโดยสารเนี่ยก็ถือว่า ถ้าปรับตัวได้มันก็จะรู้สึกว่าสบายนะแต่ถ้าในเรื่องของการขับขี่เอาตรงๆยังไม่โดดเด่นพอยังรู้สึกว่า ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ แน่นอนหลายคนก็ซื้อแล้วก็ไปเปลี่ยนช่วงล่างเพื่อที่จะทำให้รถเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งถามว่าถ้าเทียบกับ generation ก่อนเนี่ยก็รู้สึกว่า ปรับมากขึ้นนะจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามหลายคนก็คงคาดหวังเรื่องของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งก็คิดว่ามันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่ Fortuner เขาจะต้องติดตั้งตัวอุปกรณ์นี้มา ถ้า Hilux ใส่ แน่นอนว่า Fortuner ก็ต้องใส่ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ที่เหลือโดยรวมนะ ผมว่าสิ่งที่ Toyota ยังคงโดดเด่นนั่นก็คือการทำให้ลูกค้ารู้สึกเชื่อมั่น แล้วก็เรื่องของสมรรถนะ โดยเฉพาะกำลังเครื่องที่เรี่ยวแรงดี นะครับทำให้ Fortuner ยังคงเป็นที่ครองใจลูกค้าชาวไทยอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนว่า generation ต่อไปจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้องรอดู แต่ ในวันนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องของความสดใหม่ เรื่องของการใช้งาน ถ้ามองแล้วว่า เอ้ย รุ่นปัจจุบันคุ้มค่าดีนะ ก็ไปที่โชว์รูมจับจองกันได้นะครับ หรือถ้าอยากจะลองขับผ่าน station ต่างๆ ก็ไปลอง ลงทะเบียนได้นะครับ ที่ Toyota Alive Space นะครับ เราก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ ก็ลองลงทะเบียนไว้นะครับ เผื่อที่จะได้ ลองขับใน station ต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าการขับบน ผู้แทนจำหน่ายทั่วๆไปเนี่ยอาจจะ ได้ประมาณนึง แต่ว่าถ้าใน Alive Space เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งคุณน่าจะได้รู้ feeling ของรถมากขึ้นนั่นเอง ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ ไม่ว่าจะเกรดใดก็ตาม ขอบคุณน้องก้าวจาก thaidriver ด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ จกโทรศัพท์อยู่
<laughs> กำลังตอบเมลอยู่พอดีเลย
อ๋อ โอเคได้
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับผม แล้วก็ฝากช่อง thaidriver ด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
นี่คือทั้งหมดของ carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ